Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือที่ชื่อว่าไม่สำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับ เขียนโดยคุณชื่อเป็นชื่อนามปากกานะครับ คือคุณ Low Profile นะ ก็ต้องเรียกว่าผมไปเจอหนังสือเล่มนี้ยังไงก่อน เราเล่าที่มาที่ไปแล้วความบังเอิญด้วยนะ คือผมไปเดินร้านหนังสือนะ แล้วก็จะชอบหยิบหนังสือพลิกๆอ่านอะแล้วก็เห็นเล่มเล่มนี้อ่านดู เอ้ย ดูท่าทางสนุกแฮะ แล้วก็ดูดูแบบ เออดูดูอยู่อยากอ่านอะสรุปก็เลยซื้อมาอ่าน ตอนตอนอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเป็นปกติหนังสือทั่วไปก็จะเป็นหนังสือที่ที่ก็จะเป็นชื่อคนเขียนนะเนาะคนนี้เขาก็เขียนชื่อว่า low profile ก็ไม่เป็นไรก็ low profile ก็ low profile แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ปิดอะไรมากมายนะเพราะว่าท้ายเล่มเนี่ยก็เขียนบอกว่า ถึงแม้ไม่ได้บอกเป็นชื่อจริงนะแต่ว่าบอกบอก จะเรียกว่า ตำแหน่งนะครับก็ทราบว่าเป็นเป็นกองบรรณาธิการนะครับเป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์นะ มีประสบการณ์เรื่องเรื่องเรื่องเป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์มาตลอดก็ถึงว่านะเขียนหนังสือได้อ่านได้ได้ดีเลยครับอ่านได้แบบสนุกนะอ่านแล้วมีประโยชน์นะครับ ก็ก็ประทับใจเล่มนี้ อ่านจบเรียบร้อยนะครับจบเรียบร้อยแล้วก็วางเรียงไว้เพื่อจะมารีวิว วันหนึ่งไปที่ อีกที่หนึ่งก็เพิ่งเห็นหนังสือส่งมาให้อ่านนะครับ ซึ่งซึ่งผมได้เรียนแจ้งไปแล้วว่าที่อยู่ตรงนั้นผมไม่ค่อยได้ไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าท่านได้ที่อยู่ผมมาจากที่ไหนไม่ทราบนะแต่ว่าก็ท่านส่งมาให้อ่าน ผมก็เจอหนังสือเล่มนี้เลย เป็นของสำนักพิมพ์ อันนี้คือสำนักพิมพ์ dot นะครับ dot dot เนี่ย ส่งมานะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้ส่งมาซ้ำเสียดาย เอ่อก็ไม่เป็นไรก็ก็ก็เก็บไว้นะครับก็เพราะเพราะยังไงก็จะรีวิวอยู่แล้ว วันก่อนครับผมได้รับโทรศัพท์จากทางสำนักพิมพ์ dot เนี่ยชวนผมมา พิมพ์หนังสือด้วยกัน แล้วก็ได้คุยกับบรรณาธิการคุยไปคุยมาเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยผมอ่านงานของสำนักพิมพ์ dot เยอะนะ ชอบผมก็บอกชื่อนะก็ปรากฏว่าเป็นท่านนั้นแหละครับท่านที่โทรมาหาผมเนี่ยแหละบอกว่าผมเขียนเองครับเล่มนี้ ก็ต้องบอกไว้ล่วงหน้านะผมผมกะรีวิวอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้รีวิวเพราะว่า เอ่อเป็นเป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์โทรมาหรือว่าไม่ได้รีวิวเพราะว่าเขาส่งหนังสือมาให้ผมเพราะผมซื้อมาอ่านเองด้วยซ้ำนะครับก็เล่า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 นิดนึงว่ามันความบังเอิญนะคือคุยก็ไม่รู้จักชื่อเลยตอนแรกนะก็ตอนนี้ก็ก็ก็ได้เคยได้คุยกันแล้วนะ หนังสือเล่มนี้ก็คล้ายๆเป็นแนวคิดนะครับแนวคิด ตามชื่อนะไม่สำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ก็มีแนวคิดหลายเรื่องที่ผมอ่านแล้วผมว่าเออมันมีประโยชน์กับ กับคนอ่านนะครับ โดยเฉพาะคนที่ ชอบแนวพัฒนาตัวเอง แนว แนว แนวอะไรดีอะ แนวเนี้ยแนวแบบเอออยากทำไงให้ชีวิตมันมีความสุขมากขึ้นนะครับ หรือว่าอยากทำไงที่แบบ ทำให้ตัวเองดีขึ้น คนรอบข้างดีขึ้นอะไรเงี้ยอ่ะเช่นเดิมนะ ผมคงไม่ได้รีวิวว่าบทที่ หนึ่ง พูด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บทที่ สอง พูด สอง สาม สี่ ห้า ผมจะหยิบคำขึ้นมา แล้วก็จะมาชวนคุยนะครับ คำแรกนะ ในหนังสือที่เขียนไว้ คนอื่นจะคิดหรือพูดอะไร ล้วนแต่สะท้อนทัศนคติส่วนตัวของเขามากกว่าจะพูดถึงเราโดยตรง ผมในฐานะคนทำเพจ หรือทำพอดแคสต์ ผมบอกได้เลยนะครับว่า เอ่อบางทีเราจะเจอคอมเมนต์บางบางบางข้อเนี่ยที่มันดูเหมือนกับ เฮ้ยทำไมเขาใจร้ายจังเลยอะ่ะ <laughs> คืออย่างผมรีวิวหนังสือเนี่ยนะผมไม่ได้มีเจตนาเจตนาอะไรเลยนะนอกจากการแชร์แล้วก็เล่า เรื่องราวที่ที่ที่ผมพบเจอ มาแล้วผมคิดว่าเรื่องที่ผมแชร์แล้วก็เรื่องราวที่ผมพบเจอเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์กับคนฟังอะ่ะ แต่ก็มีบ้างแต่แต่โน้ตไปนิดนึงนะเดี๋ยวเกิดคนจะทำเพจแล้วรู้สึกว่าโอ้ไม่เอาดีกว่าโหดว่าชีวิตโหดร้ายฉันไม่ทำดีกว่า เอ่อ พันข้อความมีสักหนึ่งข้อความครับที่มันมีลักษณะแบบนี้แต่ถึงจะเป็นพันแล้วมีหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกนะรู้สึกนะว่าที่ทำไมแบบ ทำไมโกรธอะไรเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยเนาะบางทีบางทีก็แบบ เขียนมาสั้นๆไร้สาระ <laughs> อย่างเงี้ยคือผมนึกไม่ออกว่ามันไร้สาระตรงไหนแล้วจริงๆถ้าเกิดคนฟังพอดแคสต์ถ้ามันไร้สาระเนี่ย ทำไมฟังจนจบอ่ะ ทำไมไม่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 หยุดฟังเลยอ่ะเป็นเสียเวลาเปล่าๆนะมันอาจจะไร้สาระจริงๆก็ได้สำหรับท่านน่ะนะครับแต่กลับมาที่คำพูดครับคนอื่นจะพูดคิดหรือพูดอะไรล้วนแต่สะท้อนทัศนคติส่วนตัวของเขาจริงๆเขาอาจจะเป็นเขาอาจจะกำลังเครียดอยู่ก็ได้ อาจจะกำลังหงุดหงิด คนอื่นหัวหน้าลูกน้องแล้วอยากหาที่ระบายสักที่หนึ่งก็ได้แล้วเผอิญไปเจอนี่ก็เลยระบายใส่ซะอย่างนั้นนะครับ มากกว่าจะพูดถึงเราโดยตรงนะ เพราะฉะนั้นผมผมเดี๋ยวนี้นะผม ignore คือ คือมี negative comment มาก็เว้นไว้ ผมจะจะลบต่อเมื่อมันไปทำให้เกิดความวุ่นวายเช่นคนอื่นที่เขาติดตามแล้วเขารู้สึกไม่พอใจคนนี้แล้วเขาเริ่มมาตอบด่าคนนี้แล้วคนนี้ด่ากลับอะไรเงี้ยมันเริ่มจะไปสร้างดราม่าอยู่ในอยู่ในคอมเมนต์เนี่ยอันนี้ผม delete ทิ้งไปเลยนะครับจบไปเลยนะครับหรือถ้าเขามาบ่อยๆแล้วมาป่วนบ่อยๆอาจจะบล็อกแต่น้อยมากที่จะเป็นแบบนั้นส่วนใหญ่ก็จะมาแบบนี้ไร้สาระไม่เห็นดีเลยซึ่งอันนี้ผมปล่อยแต่ถ้าเกิดเป็น negative แบบประเภทที่ว่าให้คำแนะนำผมนะเช่นอาจารย์อาจารย์ลดภาษาอังกฤษหน่อยได้ไหมผมฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยอันนี้ผมเอามาเอามาคิดแล้วก็มาปรับใช้นะครับก็นี่แค่คำพูดเดียวนะนี่ผมมาต่อยอดว่าเออเออผมผมเชื่ออย่างที่เขาเขียนนะครับว่าบางทีมันสะท้อนทัศนคติเขามากกว่าพูดถึงเราโดยตรงเพราะนั้น เอ่อ take away key take away ก็คือเราไม่ต้องไปอินกับคำพูด พวกแบบนี้เยอะมากนะครับ ถ้าถ้าเยอะมากเราเครียดตายเลย พันข้อความนะชมเราก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ด่าเราข้อความนึงคิดแต่ถึงข้อความที่ด่าเราอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วครับ ทั้งนี้เราทำอะไรไม่ได้หรอกครับนะ อีกอันนึงครับเขาพูดถึง proactive เวลาทำอะไร proactive เนี่ยเขาบอกว่า proactive คือการเป็นฝ่ายเริ่มต้นทำก่อน ซึ่งหมายถึงจะไม่ใช้ชีวิตด้วยการถูกกระทำแล้วรอตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว ผมผมชอบความเป็น proactive นะ เพราะว่าถ้าเกิดเรา proactive เนี่ยเราเรามักจะไม่ต้องรอให้มันแย่ เราเราจะไปข้างหน้าไปได้เรื่อยๆก่อนที่จะเจอปัญหา เคยมีคำกล่าวคำหนึ่งนะ ที่เขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราจะต้องถูกบังคับให้เปลี่ยนเนี่ยเราจะเปลี่ยนได้ไม่ค่อยดีหรอก แต่ถ้าเราเราเปลี่ยนตอนที่เราอยากจะเปลี่ยนเอง ตอนนั้นน่ะเราจะมีทางเลือกเราจะทำได้ดีกว่าเยอะเลย อ่ะสมมติสมมติเราเห็นเทรนด์ออนไลน์แล้ว ว่าออนไลน์มา ถ้าเราเป็นคน proactive เนี่ยเราจะศึกษาเลยครับว่าแล้วธุรกิจเราเนี่ยออนไลน์ใช้อะไรได้บ้าง แล้วเราทำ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 ปุ๊บเนี่ยเราจะไปได้ไกลเลยครับ พอถึงเวลาเนี่ยถูกบังคับให้ออนไลน์ หรือว่า onsite มันทำไม่ได้แล้ว ยกตัวอย่างนะขายขายมันมันไม่มีลูกค้ามาซื้อแล้วเนี่ย เราจะไปได้ไกลเลยเราจะสบายมากเลย แต่ถ้าเกิดคนที่เป็น reactive เฮ้ย ตอนนี้มันขายได้ก็ขายไปออนไลน์ช่างมันไม่ต้องไปสนใจ แต่วันหนึ่งเกิดไม่รู้แหละ ลูกค้าไม่ไม่นิยมซื้อของ onsite แล้วไม่ไม่นิยมซื้อของตามร้านแล้วเขานิยมซื้อของออนไลน์ ตอนนั้นนี่ถูกบังคับให้เปลี่ยนแล้วนะเพราะถ้าไม่เปลี่ยนเราก็เจ๊งถูกไหม แต่ถึงตรงนั้นเนี่ยเปลี่ยนไม่ทันนะ พยายามเปลี่ยนอย่างรวดเร็วมันก็เละเทะนะครับ ลูกค้าก็ไปหมดอย่างเงี้ย ลำบาก เพราะนั้นเป็นคน proactive นะครับ อันนี้ก็ชอบครับ อันนี้พูดพูดตลอดเลยใน ในพอดแคสต์นะครับ รักตัวเองให้เป็นก่อน แล้วคนอื่นจะมาตกหลุมรัก คือ เคยมีเพลงทาทายังมั้งครับ ที่บอกว่าถ้าเธอไม่รักตัวเองแล้วใครจะมารักเธออะ เออไม่ใช่ ถ้าเธอไม่รักตัวเองแล้วเธอจะมารักฉันได้ยังไง จริง คือคือถ้าเราไม่รักตัวเองนะ แต่แต่ในหนังสือเขาบอกถ้ารักถ้ารักตัวเองเป็นแล้วเดี๋ยวคนอื่นก็จะตกหลุมรัก ผมมองสองมุมเลย คืองี้ ถ้าเราไม่รักตัวเองเรารักคนอื่นไม่ได้หรอก เพราะอะไร เพราะตัวเราไม่สามารถให้ในสิ่งที่ตัวเองไม่มีได้ ถ้าเราตัวเองเราขนาดตัวเราเองเรายังไม่รักอะเราจะไปรักคนอื่นได้ยังไง เหมือนที่ทาทายังถ้าจำผิดขออภัยนะ แต่คิดว่าใช่แหละ นานแล้วเพลงเนี้ย เขาถึงบอกว่าถ้าไม่รักตัวเองเราจะไปรักเขาได้ยังไง เรารักตัวเองก่อนนะครับ กับที่คุณโลโปรไฟล์เขียนในหนังสือเล่มนี้นะครับ บอกว่า รักตัวเองให้เป็นแล้วคนอื่นจะตกหลุมรัก ก็ขนาดตัวเรายังรักตัวเราไม่ได้เลย แล้วคุณจะคิดให้ใครมารักเราอ่ะ เพราะนั้นรักตัวเองให้เยอะๆนะครับ การรักตัวเองเนี่ยไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัวนะ รักตัวเองคือเราเราต้องดูแลสุขภาพ เราต้องมั่นใจในตัวเอง เราต้องรู้ว่าเรามีความสามารถ เราทำผิดพลาดก็ให้อภัยตัวเองนะ เราจะเป็นคนที่ดีที่มีความสุข แล้วคนที่มีความสุขเนี่ย ส่วนใหญ่คนอื่นชอบเราอยู่แล้วล่ะ ใครจะมารักคนที่ไม่มีความสุขยากหน่อยถูกไหมนะครับหงุดหงิดตลอดเวลาโกรธตลอดเวลาคุณให้คนอื่นมารักยากนิดนึงนะ อ่ะถัดไปครับ เวลาเจอคนที่มีลักษณะตรงข้ามกับเราจะมีสองอย่างคือถ้าไม่ชอบก็เกลียดไปเลยเพราะเขาจะสะท้อนลักษณะเด่นที่เราไม่มีหรือมีแต่กดทับไว้ออกมา ต้องบอกว่านี่คือความคิดใหม่อันนึงที่ผมได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ผมไม่เคยสังเกต บอกตรงๆไม่เคยสังเกต แต่จริงอย่างแรกเนี่ยที่ผมเชื่อว่าจริงแน่ๆคือถ้าเขามีลักษณะตรงข้ามกับเราเนี่ย เกลียดไปเลยเนี่ยชัดเจนคือเราไม่ชอบคนแบบนี้ เช่นเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวมากแล้วเราไม่ใช่เป็นคนเห็นแก่ตัวเลยเงี้ยอันนี้เกลียดแน่นอนคือไม่ชอบนะครับแต่บางอย่างที่นี่นี่มารีเฟล็กหรือว่ามาสะท้อนคิดทีหลังจากที่อ่านหนังสือเล่มนี้นะเออมีเหมือนกันนะที่เขามีลักษณะตรงข้ามกับเราบางทีเราชอบเขามากนะแปลกไหม แต่มันเป็นความตรงข้ามที่มันไม่ใช่เป็นจุดด้อยไม่ไม่เหมือนกับว่าเห็นแก่ตัวถ้าเห็นแก่ตัวเนี่ยคนส่วนใหญ่คนเราก็ไม่ค่อยเห็นแก่ตัวนะก็ก็พอเจอคนเห็นแก่ตัวเงี้ยก็ก็ต้องเกลียดเพราะว่าลักษณะของความเห็นแก่ตัวมันไม่ใช่ลักษณะที่น่าชื่นชมอยู่แล้วอันนี้ชัดเจน อย่างอย่างยกตัวอย่างนี้อ่ะผมยกตัวอย่างนะ ผมไม่ชอบร้องเพลงเลย แต่ผมชอบนักร้องว่ะ คือรู้สึกปลื้มปลื้มเวลาเห็นนักร้องที่ร้องเก่งอ่ะเออผมผมชอบอ่ะ คือมันมันมันสะท้อนถึงแบบสิ่งที่เราทำไม่ได้นะ เด่นที่เราไม่มี ลึกๆก็อาจจะจะ อย่างที่คุณโลโปรไฟล์เขียนนะ อาจจะเป็นความฝันลึกๆก็ได้นะว่าเราอยากร้องเพลงเก่งแต่ว่าเราไม่มีความสามารถ เราเลยไปชอบคนที่ร้องเพลงเก่งแต่ถามว่าเอาตรงนี้จะเชิญให้ร้องเพลงไม่เอานะไม่ชอบไม่ไม่ไม่อยากทำนะครับก็ก็สะท้อนได้ดีนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจดีนะครับ อ่า อันนี้เขียนไว้ในหนังสือบอกว่าถ้าเราไม่รู้สึกว่างานที่ทำอยู่เชื่อมโยงกับคนอื่นเราจะกลายเป็นคนไม่มีความสุขอันนี้จริง ผมเคยพูดใน โอ เค อาร์ ไปแล้วพูดอีกทีก็ได้มันมีทฤษฎีที่เรียกว่า self determination theory นะเขาบอกว่าคนเราจะมีแรงจูงใจภายในคือความชอบเนี่ยเกิดขึ้นจากสามอย่างหนึ่งคือความอิสระ สองคือความสามารถและสามคือความเชื่อมโยง หนึ่ง สองเนี่ยคือถ้าเราถูกบังคับให้ทำเราไม่ชอบหรอกเราอยากที่จะคิดเองทำเอง สองก็คือถ้าเราไม่เก่งเราไม่ชอบหรอกเราอยากทำอะไรที่เราเก่งแต่ข้อสามนี่คือความเชื่อมโยงครับก็คือถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันทำให้คนอื่นมีความสุขมากขึ้นเนี่ยเราจะแฮปปี้กว่าเราทำไปแล้วไม่ได้ส่งผลใดๆหรือไม่ได้ทำให้ใครมีความสุขก็ตรงกับที่ คุณโลโปรไฟล์เขาเขียนไว้นะครับว่าถ้าเราไม่รู้สึกว่างานที่ทำอยู่เชื่อมโยงคนอื่นเราจะกลายเป็นคนไม่มีความสุขนะครับ อันนี้ก็ชอบนะครับ มีเหตุผลบางอย่างที่เราเป็นเราอยู่ในขณะนี้ แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้ ผมต่อยอดให้เลยเมื่อกี้เพิ่งก่อนอัดพอดแคสต์เสร็จเพิ่งบรรยายเรื่อง โอ เค อาร์ เสร็จไปสดๆร้อนๆนะ ผมบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนที่กำลังทำงานอยู่เนี่ย you are here for a reason คุณคุณกำลังเป็นเป็นคุณหมออยู่เนี่ยคุณเป็นเป็นคุณหมอมาได้เนี่ยมันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเป็นคุณหมอ หาเหตุผลนั้นให้เจอและทำให้มันเต็มที่ครับ ผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอยู่เนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตผมมาอยู่อยู่ตรงนี้ครับมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ผมหาเหตุผลนั้นให้เจอครับผมผมมาเพื่อแชร์ความรู้ แล้วทำให้มันเต็มที่ครับเหมือนที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้เนาะ มันผมมาเป็น podcaster for a reason นะครับทำไมอยู่ดีๆอาจารย์นพดลถึงหลุดไปเป็น podcaster ถ้าเล่าเรื่องราวก็คือเล่าว่าผมไปเจอคนนั้นทำก็เลยลองทำดูอะไรเงี้ยนะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามองในในเชิง destiny นะโชคชะตาเนี่ยแปลว่า มันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแต่ทำให้ผมรู้ว่าผมมาที่นี่เพื่อที่จะมาเอาความรู้ต่างๆมาแชร์กับผู้คนที่ฟังพอดแคสต์แล้วผมเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะ ลองลองหาเหตุผลแบบนั้นดูสำหรับงานหรือสำหรับสิ่งที่ท่านเป็นอยู่ทำอยู่ณปัจจุบันนะครับ อันนี้มีคล้ายๆสถิติอันนึงนะบอกว่าถ้าเจอเรื่องไม่ดีหนึ่งครั้งเราต้องเจอเรื่องดีเจ็ดครั้งถึงจะกลบเรื่องแย่ได้ จริงมนุษย์สมองมนุษย์เป็นแบบนั้นจริงเราโฟกัสที่เรื่องไม่ดีมากกว่าเรื่องดี เสื้อตัวที่เขายกตัวอย่างบ่อยมากนะเสื้อตัวสีขาวเนี่ยโดนหมึกสีดำแต้มเป็นจุดเดียวเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเสื้อเนี่ยมันแย่ทั้งจริงเนี่ยพื้นที่สีขาวนี่คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพื้นที่สีดำมีอยู่จุดเดียวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงด้วย แต่เรารู้สึกว่ามันแย่รู้สึกหงุดหงิดเวลากินข้าวแล้วเสื้อเปื้อนรู้สึกหงุดหงิดไปทั้งวันเลยทั้งทั้งที่เสื้อส่วนใหญ่ไม่เปื้อนนะครับมีเปื้อนอยู่จุดเดียวเอง เมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างคอมเมนต์เป็นร้อยคอมเมนต์ชมถ้ามีคอมเมนต์ด่ามาคอมเมนต์หนึ่งคนหลายคนไปอินกับคอมเมนต์ด่าแล้วรู้สึกว่าวันนั้นเป็นวันที่ไม่ดี Key takeaway ผมนะ โฟกัสใหม่ มีเก้าสิบเก้าที่ชมโฟกัสที่เก้าสิบเก้าอย่าไปโฟกัสที่หนึ่ง ผมว่าคนที่มีความสุข ไม่ใช่เป็นคนที่เจอแต่สิ่งดีๆหรอกแต่เป็นคนที่ไปโฟกัสสิ่งดีได้ง่ายกว่าโฟกัสสิ่งที่ไม่ดีแค่นั้นเองครับเขาเจอสิ่งที่ดีกับไม่ดีเท่าๆกับทุกคนนั่นแหละ แต่คนที่มีความทุกข์ได้ง่ายเนี่ยคือไปโฟกัสสิ่งที่ไม่ดีมากกว่าแล้วแต่ว่าเราโฟกัสที่ไหน อันนี้ครับถัดไปครับเมื่อโตขึ้นเราจะได้เรียนรู้ว่าบางสิ่งที่เรามองเห็นสิ่งที่เราเคยเชื่อก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ที่คิดเสมอไป จริงนะ ตอนเด็กๆเราอาจจะมองเห็นแบบนั้นเราเคยเชื่อแบบนั้นด้วยความอ่อนหัดต่อโลกก็ได้มั้ง อันนี้ผมผมเล่าประสบการณ์ผมให้ฟังนะ ผมเคยเจอคนคนหนึ่งแล้วกันนะ ที่ผมดูว่าเขาเป็นคนดีดีอ่ะแบบคือเขาพูดทุกอย่างที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันจะเป็นคำพูดที่แบบ สรุปว่าเขาเป็นคนดีอ่ะ ซึ่งผมก็เด็กมากมากหน่อยอ่ะที่ผมจะเชื่อเขาอ่ะว่าคนนี้ดีแน่นอนแต่จำได้ว่าเคยไปเล่าให้คุณพ่อฟังหรือคุณแม่ฟังคุณพ่อคุณแม่เขา เขาเหมือนกับท้วงติงมาบอกว่าฟังดูแปลกๆนะ ฟังดูแล้วไม่น่าจะใช่นะ แต่เวลาผ่านไปเรื่อยๆนะตอนแรกผมก็คิดว่าโอ้ คุณพ่อคุณแม่คิดเยอะไปเปล่ามันไม่ได้ขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆมาถึงจุดนึงเออจริงเว้ยเขาเขาไม่ใช่คนดีเลยอะคือคืออารมณ์แบบนั้นคือไม่ได้ถึงกับเลวอะไรมากนะครับแต่ว่าเออไม่ใช่อ่ะที่เขาพูดมามันมันเป็นเปลือกเท่านั้นเองครับ ก็ก็สิ่งที่เราเคยเชื่อมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดเสมอไปก็ได้นะครับ อ่ะมาอันถัดไปนะครับเคล็ดลับในการทำสิ่งต่างๆให้ลุล่วงจึงไม่ใช่ความเก่ง ขยันหรือพยายามอย่างเดียวแต่อยู่ที่การเริ่มได้หรือไม่ เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คือไอ้เก่งขยันมาทีหลัง อย่างแรกต้องสตาร์ทก่อน ถ้าไม่เริ่มไม่ต้องมันจะเก่งกับขยันไม่ได้หรอกถ้าคุณไม่เริ่ม หลายคนเนี่ยมีแนวคิดดีๆเยอะแยะนะแต่ว่าไม่ได้เริ่มสักที เพราะมันเริ่มยากไงผมต่อยอดให้อีกอ่านหนังสือชื่อ Mini Habit ของ Stephen Guise ตอนนี้ก็กำลังอ่านอยู่ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ คือเริ่มให้ง่ายๆก่อนอะไรที่มันแบบ แบบสตาร์ทอ่ะอย่าไปคิดว่าเราจะวิ่งมาราธอนอย่าไปคิดว่าเราจะวิ่งมาละห้าโลคิดว่าเราจะวิ่งมาละ เอ่อห้าเมตรอย่างเงี้ย ทำไมคิดอย่างนั้นอาจารย์ห้าเมตรจะบ้าเหรอใครจะวิ่ง ห้าเมตรคุณยังไงคุณก็วิ่งได้ใช่ไหม สิ่งที่มันทำก็คือเราจะออกไปวิ่งแล้วเชื่อไหมเราจะไม่หยุดแค่ห้าเมตรหรอกถ้าเกิดคุณใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่งแล้วอะเดี๋ยวก็ห้าโลครับ แต่ตั้งเป้าแค่ห้าเมตรห้าเมตรห้าเมตรทุกวันแบบนี้ นี่คือ mini habit นะครับคือคือความหมายของ mini habit แต่ไม่ใช่หนังสือเล่มล่าสุดที่เขาแปลมานะครับของ Stephen Guise ที่เขาบอกว่าให้เริ่มแบบถ้าอยากเขียนหนังสืออย่าบอกว่าเราจะเขียนวันละ สองพัน คำเยอะเขียนวันละยี่สิบคำแป๊บเดียวก็ได้แล้วเราจะเขียนทุกวันแต่ว่าตามธรรมชาติเวลาเราเราเขียนไปยี่สิบคำแล้วอะเราจะไม่หยุดหรอกเราจะเขียนต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ครับ มันจะไม่ได้ สองพัน คำทุกวันนะแต่เราจะได้เขียนทุกวันนะ อ่ะ อันนี้ครับ หากเราเริ่มขยับออกจาก safe zone บ้างจากที่หวาดกลัวอาจจะเป็นเรื่องสนุกขึ้นก็ได้ อันนี้ใช่นะฮะแต่ว่าอย่าไปไกลมากนะคือผมพูดไว้นิดนึงคือ safe zone คือสิ่งที่เราทำได้สบายๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะออกเนี่ยต้องมั่นใจว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราอยากได้นะไม่ใช่ว่าตอนนี้ผมทำพอดแคสต์อยู่ดีๆผมจะไปร้องเพลงเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ได้อยากเป็นนักร้องนะครับ เพราะฉะนั้นออกจาก safe zone ได้บ้างนะครับแล้วเราจะสนุกเช่น ผมอาจจะไม่เคยทำพอดแคสต์ผมเคยแต่เขียนแล้วมาทำเออสนุกดีเว้ย แล้วมันด้วยนะครับต่อไปนี้ผมทำพอดแคสต์แล้วผมอาจจะทดลอง ทำอย่างอื่นด้วยที่มันต่อยอดจากพอดแคสต์ไปอาจจะทำคอร์สออนไลน์อยากจะทำเห็นบอก YouTube ล่าสุดจะทำคอร์สออนไลน์เองได้ก็น่าสนใจนะเออเราอาจจะลองทำดูอะไรเงี้ยนะครับออกจาก safe zone ไปแต่ไม่ใช่ออกไปแบบไปเป็นดาราเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยมันไกลไปแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะครับ อ่ามาดูอันถัดไปนะครับเรื่องอุปสรรคหรือไม่สำเร็จมีอยู่แล้ว เป็นเพียงการไม่เข้าคู่จังหวะเวลาไม่ได้แต่ถ้าได้ลองทำได้ลองร่างเส้นร่างหลายๆเส้นสุดท้ายเราจะเจอเส้นที่ถูกเอง คือจะทำอะไรสักอย่างไม่มีหรอกครับที่ไม่มีอุปสรรคมันมีครับ ไม่มีหรอกครับที่ทำแล้วสำเร็จทุกเรื่องไม่มีอยู่แล้วนะครับมันต้องมีความล้มเหลวนะครับ ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นจาก จังหวะยังไม่ได้ เวลายังไม่ได้ หรืออะไรต่างๆนานา แต่เขาบอกถ้าลองแล้วลองสลับ ไปสลับมาเดี๋ยวจะเจอเส้นที่ถูกต้อง พอพูดถึงเรื่องนี้ผมนึกถึงเรื่องอะไรไหมอาจยกตัวอย่างพอดแคสต์ ตอนทำผมไม่ได้คิดถึงอุปสรรคใดๆเลยนะครับ แค่ว่าอัดก็ทำแต่พอพออัดใจไปแป๊บหนึ่งเนี่ยไปฟังพอดแคสต์ช่องอื่นโหเสียงเขานิ่งมาก เสียงเรานี่ซ่าเพราะว่าตอนนั้นไม่มีไมค์เลย พูดเอาลองย้อนไปดูเดี๋ยวเวิร์ดเอ่อ episode หนึ่งลองฟังดูเดี๋ยวครับ โอ้โห ผมกลับไปฟังนะ เฮ้ย นี่คือ สี่ ปีกว่าที่แล้วนะ ห้า ปีแล้วแบบทำลงไปได้ไงวะ แต่เดี๋ยวเราจะลองเองครับ ไมค์เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทำครั้งแรกแล้วได้หูเสียงกริกเลยหูผมปรับมาเป็นไม่รู้กี่รอบฮะ ปรับจนคนฟังสงสารฮะ เขียนอีเมล เขียน คำแนะนำมาวิธีการปรับถ่ายรูปมาส่งไลน์มาบอกอะ่ะ คือขนาดนั้นเลยนะ ว่าอาจารย์ผมพอมีความรู้เรื่องเครื่องเสียงมั่งครับ อาจารย์ทำอย่างนี้ครับ เพราะเพราะเขาเห็นผมปรับแหลกลานเลยครับ ปรับแล้วเสียงดังมั่งเสียงเบามั่งเสียงซ่ามั่ง ถามว่าตอนนี้perfect ยังยังนะ แต่ดีกว่าเดิมเยอะ ลองไปไปฟัง episode หนึ่งดูดิครับ episode แรกๆครับ ก่อนถึงร้อยอ่ะโอ้โห ตอนนั้นเละเทะมากนะครับ ก็เป็นอย่างที่คิดจริง ๆ นะครับ ขออีกสักเรื่องนะ ยังไม่จบนะครับ ผมว่ามีหลายเรื่องที่น่าสนใจก็ไม่อยากจะรีบเร่งนะ พรุ่งนี้น่าจะจบแหละ นี่เขาบอกคนรุ่นใหม่ยุคนี้ค่อนข้างเครียดกัน อาจจะเป็นเพราะมีความกดดันในชีวิตเยอะ ทั้งจากตัวเองและคนรอบข้าง มีความคาดหวังในชีวิตสูงว่าต้องประสบความสำเร็จเร็วๆ เออจริงอะ่ะ เหตุผลที่ผมว่าแบบแบบนี้ว่าจริงเพราะอะไรไหมอาจจะไม่ได้ทุกคนนะ แต่ผมว่าตอนนี้สื่อเราอะชอบแบบโชว์โชว์ความสำเร็จเร็วๆ ซึ่งก็เข้าใจได้นะ เราจะมีการจัดอันดับ thirty under thirty แปลว่าอะไรครับ คือคนที่ สามสิบ คนที่อายุต่ำกว่า สามสิบ ที่แบบประสบความสำเร็จในชีวิต แปลว่าอะไร แปลว่าเราเห็นคนที่แบบ เฮ้ย มาร์คซักเกอร์เบิร์กยังเรียนอยู่ปี หนึ่ง ก็ทำ Facebook แล้ว บิลเกตเรียนอยู่ปี สอง ก็ออกมาทำ Microsoft แล้ว เราจะเจอแต่ข่าวพวกนี้ แล้วมันก็เกิดแรงกดดันว่า นี่ฉันอยู่ปี สาม แล้วฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ย แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะ ในในในจะเรียกว่าอะไรตัวอย่างในประเทศไทยก็เยอะเพื่อนๆเราก็ได้ เราจะเห็นว่าโอ้คนนั้นก็ทำนี้คนนี้ก็ทำนั้น คนนั้นทำสตาร์ทอัพแล้วคนนั้นทำโน่นนี่นั่นแล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย มีลูกศิษย์ผมเขียนมาหาผม อาจารย์ครับ ผมอายุ ยี่สิบห้า แล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ผมก็บอกว่าผมก็เหมือนคุณนะครับตอน ยี่สิบห้า ผมยังไม่เป็นอาจารย์เลยด้วยซ้ำนะตอน ยี่สิบห้า ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยากอยากทำอะไรใจเย็น ถ้าอยากอ่านหนังสือมีหนังสือเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย ชื่อว่า Late Bloomer นะหนังสือ Late Bloomer บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมันเหมือนกับดอกไม้ครับ บางบางดอกเนี่ย บานเร็ว บางดอกบานช้า ให้เวลากับมัน ถ้าตอนนี้เรายังไม่สำเร็จบอกกับตัวเองว่ามันแค่ยังไม่ถึงเวลานะครับ เราจะเห็นเคสคนสำเร็จอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ มีทุกยุค มีทุกรุ่น เพราะฉะนั้นยังไม่ถึงเวลา แต่ไม่ได้แปลว่าให้อยู่เฉยๆนะครับ ทดลองทำอยู่ไม่สำเร็จก็อย่าแปลว่าดอกไม้เรายังไม่บานเท่านั้นเอง เดี๋ยวมันก็จะบานครับ เราเร่งให้ดอกไม้บานไม่ได้หรอกครับ ถ้าเร่งมากมันก็จะจะแย่เกิดความเครียด แล้วบางคนนะ ที่มีข่าวในสตาร์ทอัพอะพยายามจะเป็นสตีฟจ็อบส์อะผู้หญิงอะครับ ที่ทำอะไรนะที่ที่เป็นเรื่อง blood test อะมีมีหนังสือเรื่องนี้เลยนะครับ โกงเลยอะครับ พูดง่ายๆว่าสร้างแบบ fake product ขึ้นมาเลยอะครับ ชื่อโฮมมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนามสกุลโฮมอะนะครับจำชื่อหน้าไม่ได้นะอันนั้นแหละครับซึ่งซึ่งไม่ไม่ work เลยแล้วถูกจับถูกอะไรวุ่นวายมาก โอเค วันนี้คงประมาณนี้ก่อนหนังสือนะถ้าใครอยากอ่านไปซื้อเลยนะครับ ไม่สำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา คุณ Low Profile คนเขียนนะครับ มีขาย ทั่วประเทศแหละ ร้านหนังสือทั่วประเทศนะมีหมด แต่ผมซื้อที่ร้านในอินนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.